พี่จะทำคลิปกินบ่อยนะลูก ตัวหนูอ่ะอ้วนขึ้นทุกวันแล้วนะ มันจะแตกอยู่แล้วทั้งแม่ทั้งลูก รู้เปล่า อ่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยมาม่าถ้วยร้อน โอ้โห น่ากินมาก
เนี่ยแม่ลูกซื้อมากินพอดีเลย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำมาม่าถ้วยร้อนกินกันครับ นี่ครับ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าถ้าเราเอาหมู เอาหอย เอากุ้งดิบใส่ลงไปในนี้ แล้วมันจะสุกให้เราได้กินหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆตามมาดูนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำมาม่าถ้วยร้อนกินกันครับ เห็นเขาบอกว่าแค่เราใส่น้ำธรรมดาลงไป มันก็สามารถที่จะร้อนเดือดให้เราได้กินนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าถ้าเราเอาหมู เอาไก่ เอาของดิบใส่ไปในถ้วย แล้วมันจะสุกทำให้เรากินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมของสดเอาไว้ครับ เดี๋ยวจะลองใส่ในถ้วยดูนะ ครับเราก็จะมาเริ่มเลยนะครับ ครับมาม่าถ้วยร้อนนะครับ ก็จะมี3รสชาตินะครับ จะมีรสน้ำดำนะครับ แล้วก็รสแจ่วฮ้อน แล้วก็รสหม่าล่านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบกินเผ็ดหน่อยก็รสหม่าล่าครับ อันนี้ครับแจ่วฮ้อนก็น่าจะเป็นอันนี้เครื่องปรุงครับ แล้วก็มีมาม่ามาให้ครับ แล้วก็ถุงทำความร้อน นี่ก็จะเป็นหม่าล่า นี่จะมีผงหม่าล่าครับ แล้วก็มาม่า แกะไม่ออกอ่ะ ทีนี้แล้วก็จะ คีบหมู อันนี้ครับผมกล่าวว่า อันนี้ครับหมูสามชั้นสไลด์เนี่ยครับผมจะใส่ในชาบูน้ำดำนะครับ ส่วนปีกไก่ผมจะลองใส่ในแจ่วฮ้อนนะครับ แล้วก็หอยกับกุ้งผมจะใส่ในหม่าล่านะครับ ชาบูน้ำดำนะครับ ผมจะลองใส่หมูสไลด์ลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะสุกหรือเปล่านะครับ เทน้ำดำราดลงไปเลยครับ ส่วนรสแจ่วฮ้อนนะครับ ผมจะลองใส่ปีกไก่ลงไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะสุกให้เราได้กินหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูครับ ผมจะลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงเครื่องปรุงแจ่วฮ้อนนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับหม่าล่านะครับผมก็จะลองใส่กุ้งนะครับกับหอย ลงไปนะครับว่ามันจะร้อนจนทำให้กุ้งกับหอยสุกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นผงหม่าล่านะครับ ครับอันนี้ผมก็จะเติมน้ำรอไว้นะครับ ทีนี้ครับเราจะมาแกะถุงร้อนกันเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเติมน้ำเลยนะครับ เขาบอกให้เราเติมน้ำแค่ขอบล่างครับนี่ครับเติมน้ำแค่ขอบล่างนะครับ โอ้ ครับ นี่ครับมันก็เดือดขึ้นมาเลยนะครับ โอ้แป๊บเดียวน้ำเดือดเลยอ่ะ อันนี้ครับเราก็จะปิดฝานะครับรอ ครับเราก็จะรอประมาณ 5-7 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เราใส่ของดิบลงไปนะครับมันจะสุกให้เราได้กินหรือเปล่านะครับ ดูดิโหเริ่มมีควันขึ้นมาแล้วครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่าหมูที่เรา ทำไว้นะครับจะสุกหรือเปล่านะครับ นี่ โหกลิ่นหอมมาก สุกนะครับ นี่ครับสุกอยู่นะ ทีนี้เรามาดูครับแจ่วฮ้อนที่เราใส่ไก่นะครับปีกไก่เรามาดูนะครับว่าแจ่วฮ้อนนี้จะสุกหรือเปล่านะครับ โอ้เนี่ยครับปีกไก่ที่เราใส่ไปนะครับก็สุกเหมือนกันนะครับ ครับทีนี้มาดูหม่าล่าครับที่เราใส่เห็ดใส่กุ้งลงไปนะครับมันจะสุกหรือเปล่านะครับ โอ้แดงเลยครับพี่หม่าล่ากลิ่นหอมมากเลย โอ้สุกครับนี่เห็ดกุ้งหอยสุกเหมือนกันครับ ครับก็คือสรุปที่เราสงสัยก็สุกนะครับ ครับก็ที่เราสงสัยแต่แรกนะครับก็คือสุกนะครับแต่ว่ารอให้ครบสัก10 นาทีครับก็พร้อมกินเลยครับ แม่สุกแล้ว แม่มาชิมดู
โอ้ยแม่กำลังอยากอยู่พอดีเลยเมื่อกี้อยู่ในคลิปอ่ะดูในคลิปอ่ะอยากมากเลย
<laughs> ดูดิถือตะเกียบ
พี่จะทำคลิปกินบ่อยนะลูกตัวหนูอ่ะอ้วนขึ้นทุกวันแล้วนะมันจะแตกอยู่แล้ว
มันจะแตกอยู่แล้ว
มันจะแตกอยู่แล้วทั้งแม่ทั้งลูก
ดูดิถือตะเกียบรอเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ของชอบ
อันนี้ก็จะให้แม่กินหม่าล่านะครับ
ซื้อมาจากไหนลูก
ซื้อมาจากเซเว่นแม่ถ้วยละ35 บาทเอง
อ๋อโอ้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะ
อันนี้แม่ถ้าเกิดเราไปเที่ยวป่าไปกางเต็นท์นะแล้วไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยนะเนี่ยพกไปโอ้โหว่าสะดวกนะทำไม่ยากเลย
อืม สุดยอดเลย
แค่มีมาม่ากับน้ำเปล่าแค่นั้นเองหรือน้ำเย็นก็ได้เทไปก็สุกพร้อมกินเลย
กินง่ายๆทำง่าย
โอ้ควันดูสิยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ๆนะ
โอ้กินมามีรสแจ่วฮ้อน
อันนี้หมาล่า กินเลยเนาะ
เอาเลย
อดใจไม่ไหวแล้วจะกินแล้วนะ รสหมาล่าอดใจไม่ไหวแล้วดูในคลิปก็น่ากินมาก กินแล้วนะ อืม อือหือ เรื่องของเรื่อง
เนี่ยครับแม่เขามีช้อนมาให้ด้วยนะ สะดวกมากเลยมีช้อนซ่อมให้ด้วย
ใช่ใช่
ตะเกียบไม่ดำมาเอง
อืมลูกตะเกียบ
ยังร้อนอยู่เลยแม่ควันพุ่งมาเลย
อืมใช่ อร่อยด้วยนะเนี่ย อืม หอยนิวซีแลนด์ยังสุกเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆอืม
อันนี้ครับผมจะลองซดน้ำดำดูนะครับ อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ชอบเผ็ดก็อันนี้นะครับตอบโจทย์เลย
ร้อนได้ใจจริงๆเลยจิบมายังร้อนอยู่เลย
อร่อย น่ากินมาก
เผ็ดแสบร้อน
ชาบูน้ำดำ แม่ขอชิมหน่อยนะ
เออลูก เสร็จเผ็ดแสบร้อนจริง
หม่าล่า รสชาติเข้มข้นนะครับชาลิ้นเลย
อร่อยมาก เผ็ดแล้วก็ร้อนแล้วก็
เผ็ดสุดๆถ้าเพื่อนๆชอบแบบรสจัดนะครับเผ็ดๆนะครับอันนี้นะครับชาลิ้นเลยครับ
เผ็ด
<laughs> ชาลิ้นมากเลยอ่ะ กินแล้ว อร่อย
เผ็ด ไปไหนมาไหนพกไปสะดวก ลองดูนะเพื่อนๆลองกินได้ทำมาซื้อมาทำกินได้
ครับก็ฝากติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรเพื่อนๆรอติดตามดูนะครับครั้งนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ